สวัสดีเช้าอีกวันนะครับ อี พี ที่สี่มันก็นะครับ เดี๋ยวเรามาใจกว่างกันนะครับ วันนี้จะ ปามหรือไม่นะครับ โปรดติดตามรับชมไปเลยนะครับ วันนี้ เราจะหากว่าง นะครับ กว่างสวนลำไยของเพื่อนเอก นะ ว่าวันนี้เราจะได้ อยู่ได้อีกกี่ตัวนะครับ ไปเราจะเข้าไปดูกัน อันนี้คือล็อกที่หนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศช่วงเช้าเช้า เย็นสบายสบาย มีเสียงนกนะครับนี่หอมแล้วแสบได้ลังเดินเข้าไป วันนี้จะใส่เสื้อลาย นี่หอมแล้วแสบใส่เสื้อลายเหรอ วันนี้ตัวแรกเป็นไงบ้าง ตัวแรกนะครับ โอ้โห ปาล์มอีกแล้ววันนี้ไม่ได้แต่คืนฝนให้ตกเยอะเกินไปก่ะ เรามาตัวที่สอง
ลุ้นลุ้นลุ้น
รอลุ้นโอ้โห เอ๊ะ
เสียสีหน่อยอ่ะ
ตัวที่สอง นี่ไม่ได้อีกแล้วนะครับ
อีมุดอีมุด
นี่แม่แม่มูด ตัวที่สาม โอ้โห
เฮ้ยต่อต่อ คนต่างกันใช่ไหม
ไม่ได้เนาะมีแม่มูดหนึ่งตัว
ปล่อยไว้เถอะ
ไป
ไม่เอาละ
<laughs>
สงสัยถ้าจะปั้มเลยเจ้าเนี่ย
สงสัยฝนตกเยอะนะครับเนาะ
หมดแล้วมั้ง
ดูนะครับอันต่อไปอันนี้คืออันนี้อย่างอ้อย อ้อยที่มัดเป็นเป็นปุ๊กอีกเหรอ
โอ้
ฮะ
นี่กะ
โอ้โหนะครับหอมมายืนหน้าหันหน้านี่เลยโอ้โหนะครับเพื่อนๆนี่ ดูนะครับนี่ หนึ่งสอง
สองสามสี่ห้าหก
สาม โอ้
ห้าตัว
สี่ห้าตัวกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่กำลังดีไปหอมเดี๋ยวเอาลงเขาบอก น้องกำไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดสาก่อนเดี๋ยวมันตก นี่เพื่อนวิธีการเอาลง ยิกตูดมันเลย
ที่ตูดมันเลย
นี่ ยิกตัวมันเลยนะครับนี่ หอมหันหน้าตอนนี้เอาไปแล้วไอ้นี่นี่ นี่วิธีเอาลงนะครับ
เห็นอยู่แล้ว
ง่ายๆ
เฮ้ย
นี่
อีมุดอีมุด
กินมูดเยอะจังเลยนะครับนี่นี่นิ่มตวง นี่กันแล้วครับเพื่อนๆนี่
เฮ้
โอ้เต็มเลย อันเดียว โอ้โหอ้อย
คุ้มเลยนะคะ อันเดียวคุ้มเลย
ล็อกที่สองกัน ล็อกที่สอง เราจะข้ามสะพานดินกันนะ ไปนะครับ ล็อกที่สองจะได้อีกกี่ตัว ตัวแรกเป็นไงบ้าง
มันผอมแล้วเว้ยมันได้กินเนี่ยเนาะ
ตัวแรกนี่ ไต่ออกแล้วอ่ะ
ผอมผอม
โอ้โหตัวแรกนี่ปามนะครับ ล็อกที่สอง โอ
ตายแล้วมั้งเนี่ย
้ มากินอ้อยแทนเดียว เดี๋ยวอ้อยจุ่มลงไปเอาไก่หมด เอาเปิดเซฟ เดี๋ยวขอกัน
ลงไหน
โอเคนะครับต่อไป เราจะเดินดูเข้าไปอีกนะครับ Let's go นะครับวันนี้ เอาอันนี้หายไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ใส่เนาะ
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ใส่นะครับนี่ บรรยากาศภายในสวน แต่ล็อกล็อกนี่เองให้ใส่ไว้ก่อน โอเคนะครับ เอาละเรา
ลุ้นกันต่อไป
ลุ้นอ่ะต้นนี้เหรอ ต้นนี้รู้สึกว่าใส่ไว้นะ
ใครอยู่เนี่ย
ตัวนี้
ปั๊มปั๊มเลยจ้ะ
ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ไปข้างในอีก
ข้างในมีไหม บ่มีแล้วก้าวอ่ะ
มีสองอันนะ นี่เหรอ
เออ ได้อยู่ตัว
ดูนี่ในกวางเหรอ โอ้โห <laughs> อันนี้ได้สองตัวเนาะ กวางแม่มูดปุ่น โอ้ตัวนี้
ตอนนี้ก็ปั๊มต่ำ
ตัวนี้เงียบเลยที่จริงที่ต้นนี้มันจะได้หลายตัวเนาะ ตัวนี้ไม่ได้นะครับโอเค ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกเนาะ เอ๊ะที่เบียดซ้ายเดี๋ยวหัวโอ้นะให้เรามีแล้วฮะ ฮะ
อืม
นะครับอ่าเราจะสรุปวันนี้ของเราได้โอ้โหจำนวนกวางนะครับ กวางใหญ่ประมาณสามตัว นะ กวางใหญ่ สามตัวป้าจูเป็นกวางแซมน้อยสามตัวนะครับนี่ เพื่อนๆนี่หอมมาแซบแม่หมูดเต็มเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายรูปเต็มก่อนเนาะ โอเคนะครับจบคลิปละวันนี้ นิดหน่อยนะครับมันไม่ได้โม้นะครับนี่นี่ในสวนบรรยากาศนะครับนี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับนี่จะเป็นกวางที่ได้กันนะครับเกือบทุกวันเลยนะครับนี่ ตัว เขาสวยๆนั่นเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับนี่ สวยๆเลยนี่ครับนี่ กวางแซมน้อยนะส่วนใหญ่เนาะ นะครับเพื่อนๆนี่ครับดูดูกันนะครับเยอะเลย นี่นะครับ ก็เห็นเจ้าของสวนว่า ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับเนาะใครสนใจก็มาคัดเอาเลยนะครับ ในโป้นี่ครับ
ตัวละห้าสิบบาท
นะครับนะโอเคนะครับ ครับกับบรรยากาศสวยๆขอบคุณครับที่รับชม